ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ บรรลุอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระเถลิงศกเช่นนี้ คือสมมติแห่งกาลเวลา ที่ช่วยสอนใจ ให้ได้ทบทวนถึงอายุที่ผ่านพ้น เป็นการอบรมตักเตือนตนด้วยตนเองว่า เผลอ กระทำสิ่งหนึ่งประการใด อันอาจผิดพลาดบกพร่องไปบ้าง จักได้ไม่มัวระเริงหลง ในวัยและในชีวิต แล้วจักได้เร่งกลับตัวกลับใจใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคนไม่ประมาท เพื่อจักได้เร่งบำเพ็ญคุณประโยชน์ ให้สำเร็จประโยชน์ทั้งในทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดปีที่ผ่านมา ชาวไทย ต่างพร้อมเพรียงกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีต่างๆ เป็นอเนกประการ นับเป็นกุศลกิจที่น่าอนุโมทนาชื่นชม ทั้งยังเกิดมีโอกาสพิเศษ ให้เราทั้งหลาย ได้ไปประชุมพร้อมเพรียงกัน อย่างเนืองแน่น เพื่อกระทำสักการบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญจากมิตรเพศ มาประดิษฐานณท้องสนามหลวงถึงสองวาระ เหตุการณ์นั้นเป็นมงคลเช่นนี้ บังเกิดขึ้นได้ เพราะคุณธรรมสำคัญ ที่เรียกว่า ศรัทธา ซึ่งแปลว่า ความเชื่ออันประกอบด้วยเหตุผล ช่วยหลอม รวมน้ำใจไทย ให้ประสานเข้าเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความสามัคคี เพิ่มพูนทวีขึ้นเป็นพละกำลังมหาศาล ค้ำจุนหนุนนำให้ชาติบ้านเมือง สามารถดำรงอยู่อย่างเข้มแข็งและมั่นคง มีชัยชนะเหนือปัญหาและอุปสรรคได้ตลอดมา ศรัทธา จึงอุปมาดุจแม่ทัพ คอยกรีทางเหนี่ยวนำให้กุศลอื่นๆงอกงามติดตามมา เพราะความชั่วทั้งหลาย ล้วนเกิดจากความประมาท ส่วนความดีทั้งหลาย ล้วนเกิดจากศรัทธา หากบุคคลไม่มีศรัทธาเป็นตัวนำแล้ว กุศลธรรมอื่นๆก็จักไม่เจริญหรือบังเกิดมีขึ้น เพราะฉะนั้น ความศรัทธา จึงเป็นเครื่องปลื้มใจ และเป็นเพื่อนแท้ของทุกชีวิต เป็นพลังงานผลักดันให้ภาคเพียรเดินหน้า ไปประกอบกรณียกิจเพื่อประโยชน์จุลสุขของสังคมส่วนรวม ณ วาระขึ้นปีใหม่นี้ จึงขอให้คนไทยทุกคน ตั้งใจประคับประคองความศรัทธาไว้ อย่าให้หวั่นไหว ทั้งต่อคุณพระรัตนตรัยทั้งต่อสถาบัน อันเป็นหลักชัยของชาติ และต่อคุณธรรม คือความดีงามทุกประการ เพื่อให้บังเกิดมีขวัญแห่งชีวิต ทรงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เป็นความพร้อมเพรียงแห่งชน ผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ซึ่งย่อมยังความเจริญรุ่งเรืองให้สำเร็จได้สมตามความมุ่งหมายทุกประการ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลจริยา ทุกท่าน ร่วมกันบำเพ็ญ เป็นเครื่องพิทักษ์รักษาประเทศชาติและประชาชน ดลความโสมนัสพระราชหฤทัย ให้ประสิทธิ์ในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อจะได้ทรงเพียรเพ็ญด้วยพระบารมีธรรม และขอประสาทพร ให้ชาวไทย จงสำเร็จสมมโนรส ในสรรพกิจอันเป็นไปโดยชอบ ผ่านประกอบด้วยธรรม นำความผาสุกสวัสดีมาสู่เพื่อนร่วมชาติ ตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยทั่วหน้ากัน เทอญ ขอเจริญพร